คุณผู้ชมคะล่าสุดโยเกิร์ตได้มีการเคลื่อนไหวผ่าน ไอ จี ของเธอหลังจากที่หย่ากับ พี เค ค่ะ ซึ่งต้องบอกเลยว่าเป็นรูปภาพของเธอในลุควันที่ไปออกรายการคุยแซบโชว์ค่ะ สวยมากๆ ให้ดูภาพก่อนนะคะ ก็เป็นภาพแบบสวย strong ความแซบความนางแบบ นี่ค่ะ โดยเธอก็โพสต์แคปชั่นนะคะ แล้วก็ในภาพนี้เลื่อนไปก็จะเห็นว่าเป็นข้อความที่ขอบคุณเพื่อนๆละค่ะ นี่นะคะ ภาพนี้เขาก็พูดประมาณว่าทุกครั้งที่เขาเจอปัญหาเนี่ยก็จะมีเพื่อนๆที่คอยชี้นำชี้แนะให้แก้ปัญหาไม่ได้สนับสนุนไปให้ในแบบในทางที่ไม่ดี ทุกอย่างก็คิดไปตามเหตุและก็ผลนะคะ แล้วก็เหมือนแบบดีใจที่มีเพื่อนแท้แม้ว่าเพื่อนเนี่ยอาจจะแบบมีไม่เยอะก็ตามนะคะ ขอบคุณเพื่อนที่นำพาเธอไปในทางที่ดีค่ะ ก็คือโยเกิร์ตเข้มแข็งมากๆคุณผู้ชมค่ะ ซึ่งหลังจากโพสต์ไปนะคะ ก็มีเหล่าดาราต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นนิวเคลียร์หรรษา เดียนาปุ๊กลุก หรือว่า เอ่อ แนทนะคะ ก็เข้ามาส่งกำลังใจให้เพียบเลยค่ะ ทุกคนก็แบบส่งหัวใจแล้วก็บอกเป็นกำลังใจให้ support เสมอนะต่างๆนะ และที่ peak มากเลยนะคะ นั่นก็คือโยเกิร์ตได้ลบภาพงานแต่งงานของเธอกับ พี เค ออกเกลี้ยง ไอ จี เลยค่ะ รวมถึงภาพคู่ต่างๆ แต่ก็จะมีอยู่บางคลิปนะคะ ที่อาจจะเป็นความทรงจำดีๆ หรืออาจจะเป็นงานที่เธอยังไม่ได้ลบออกจาก ไอ จี แต่เท่าที่ดูก็คือเป็นภาพของโยเกิร์ตทั้งหมด ไอ จี นี่แหละค่ะ คุณผู้ชมค่ะ ส่วนใหญ่เลย ก็จะเป็นไลฟ์สไตล์ต่างๆนานา นั่นก็แสดงให้เห็นว่าเธอนั้นได้ตัดสินใจแล้ว แล้วก็ตอนนี้ก็เข้มแข็งขึ้นมากนะคะ แล้วก็ลบภาพลบความทรงจำอะไรที่อาจจะไม่ดีออกไปเหลือแต่สิ่งดีๆเอาไว้ ก็ชื่นชมแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับคุณโยเกิร์ตนะคะ นี่ก็คือความเคลื่อนไหวล่าสุดทางฝั่งของโยเกิร์ต ส่วนทางด้าน พี เค เนี่ยยังไม่มีการโพสต์อะไรใดๆทั้งสิ้นหลังจากที่ออกรายการวันนั้นค่ะ คุณผู้ชมคิดเห็นยังไงก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และก็กดติดตามมุกปริมนะคะ